ขอบคุณแฟนๆครับผมที่ รักในตัวละครแล้วก็ติดตามเรา
เอ็นดูเราสองคน
เอ็นดูเราสองคนก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ยังอยากฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ชินค่ะ <laughs> ไม่ชินจริงๆค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วรู้สึก
ทำไมอ่ะ
ประหม่าเขาเรียกว่าประหม่าอยู่ตลอดเวลากลัวว่าจะทำอะไรที่ไม่เหมาะสมไปหรือเปล่าเวลาเราอยู่กับเขาเพราะเขาก็จะมีแฟนคลับของเขาไงแล้วเราก็กลัวว่าถ้ามีเราเป็นคู่จิ้นแล้วเขาจะไม่ชอบเราไหมนะแฟนคลับโดนัทอันนี้ก็คือก็เป็นความคิดเล็กๆของหนูที่ก็ยังมีกังวลอยู่บ้างแต่ว่าปรากฏว่าแฟนคลับโดนัทก็ดันมาแล้วก็ดันกลายมาเป็นแฟนคลับเราด้วยเฉยเลยก็คือแฟนคลับโดนัทก็น่ารักมากตอนนี้ก็
ก็ต้องขอบคุณแหละครับถ้าว่าเขารักแล้วก็เอ็นดูเนาะ
ขอบคุณขอบคุณที่เอ็นดูกัน ใช่ค่ะ
เอ็นดูพระพายด้วย
สิ้นอืมนั้น
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่แฟนคลับอีกทีนึง
แฟนคลับอยู่ที่คนผู้ชมแล้วว่าจะจิ้นพวกเรากันขนาดไหนจะไปได้ถึงขนาดไหนค่ะ
ครับผมแต่ก็ไปเที่ยวกองครับผมไปเที่ยวกอง
ต่อจากนี้ อืม คือไปเที่ยวใช่ไหม
<laughs>
บ้าน
ก็จริงๆ
อยู่ดอนเมืองตอนนั้นกองอยู่รามคำแหง มาเที่ยวไกลมาก
เป็นเด็กฝึกงานนะเป็นเด็กฝึกงาน
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน